ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่องขาบานาน่าจะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้เราอยู่ใน รถ SUV นำเข้าน่าใช้ครับ ถ้าใครกำลังหารถ SUV นะ ที่ 1 นะครับ แรง 2 ไม่เหมือนใคร แล้วจริงๆ ตอนนี้ดูแลไม่ยากด้วยนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็น Mazda นะครับ CX-7 ปี 07 SUV ในไทยเนี่ย จริงๆ ทุกแบรนด์ก็มี SUV 5 ที่นั่งทุกแบรนด์หมดเลยนะครับ แต่จะมีแค่บางแบรนด์ที่เขาเอามาทำประกอบในไทยทำให้ราคา SUV ในไทยเนี่ยมือหนึ่งมันจะออกที่ประมาณล้านต้นๆ ถึงประมาณล้านกลางๆ แล้วแต่เครื่องเบนซินดีเซลนะครับ ขับ 2 ขับ 4 นะ อย่างเช่น Honda นะครับ ก็เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วเป็น CRV นะครับ แต่ถ้าคนต้องการรถที่แรงขึ้น ออปชั่นเยอะขึ้น ไม่เหมือนใครนะครับณตอนนั้นก็จะมีรถนำเข้านะครับ อย่างเช่นนิสสันมาลูโน่ป่ะครับนะขึ้นตามรูปนี้เลย Mazda ก็จะเป็น CX7 นะครับถ้าเป็น 5 ที่นั่งนะ แต่ถ้าเป็น Toyota ก็จะเป็น Toyota Harrier นะครับ ซึ่งราคานำเข้าทั้ง 2-3 รุ่นที่ผมพูดถึงเนี่ย ประมาณ 2 ล้านกว่านะครับ ถึงบางรุ่นรุ่นท็อป 3 ล้านนะครับ เนื่องจากว่า segment เนี่ยจริงๆ ก็เอามาเปรียบเทียบกันอาจจะลำบาก ถ้าคุณต้องการรถยุโรปนำเข้านะ ผมแนะนำราคาตอนนี้น่าสนใจมากนะครับ คันนี้เป็น Mazda CX-7 นะครับ เป็น SUV กึ่งสปอร์ต ผมใช้คำนี้ความรู้สึกที่ผมขับในหลาย ๆ segment นะครับ Mazda เนี่ยน่าจะสปอร์ตสุด สปอร์ตกว่าตัว Harrier อีกนะครับ Harrier จะให้ความนุ่มนวล ตอนนี้เนี่ยมือหนึ่งมัน 2 ล้านกว่านะครับ ตอนออกมา ตอนนี้นะราคาถูกมากครับ 349,000 โดยเฉพาะคันนี้ครับ คันนี้ไมล์182,000ครับ มีประวัติ service ครบเลยนะครับ รถจอดอยู่ผมเปิดให้ดู เนี่ยคุณคิดดูนะ มีประวัติศูนย์ครบทั้งหมดนะครับ เนี่ยเข้าศูนย์ปั๊มทั้งหมดซึ่งผมบอกเลยว่า เอาตามหลักที่ผมเจอนะครับ รถนำเข้าส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าคนดูแลไม่ดีเนี่ย จะไม่ค่อยเอารถเข้า service เพราะแพงเอาต้องพูดตรงๆนะครับ แต่คันนี้เนี่ยคือ service หมดไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับ สภาพพร้อมใช้ คุณสามารถซื้อรถเนี่ยได้ในราคาแค่ 10-15%นะครับ ลดไป 90%แล้วนะ แล้วก็รถมันยังขับดีอยู่เลยนะครับ ออปชั่นพร้อมหมด มันจะมีตัวท็อปอีกตัวหนึ่งท็อปก็คือจะมีอุปกรณ์มากกว่านะครับ อย่างเช่น Adaptive Cruise Control นะครับหรือ Sunroof นะครับแต่ดีที่ไม่มีเพราะคุณจะไม่ต้องซ่อมนะครับออปชันที่ให้เขามาผมว่าเพียงพอแล้วนะตัวนี้มีกล้องนะครับมองทางซ้ายเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับวิทยุเครื่องเสียงดีนะครับมี AM นะครับมี Hard Disk VCD หมด มี Cruise Control ด้วยซึ่งสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะเครื่องนะครับเป็น 2003 เทอร์โบนะครับเนี่ยอัตราเร่งเหยียบดีมากนะ เหยียบแล้วมันดึงนะครับ เนี่ยเวลาดึงแล้วมันดึงไวกว่าเครื่อง NA ถ้าเทียบนะครับ0ถึง100เนี่ยเขาเคลมไว้ที่7เกือบ8วิ feeling การขับมันนะครับผมว่าสนุกกว่า Toyota Harrier ในเทียบราคา range เท่าๆกันนะครับ แต่ความนุ่มนวลผมว่า Harrier ดีกว่านะครับนี่เป็นล้อโรงงานขอบ 18 ด้วยนะครับเดี๋ยวรอถนนโล่งๆลองเหยียบให้ดูถนนโล่งแล้วนะครับลองเหยียบให้ดูนะ โอ้ ได้ยินเสียงล้อฟรีไหมครับ คือ เมื่อกี้โล่งนิดหน่อยเหยียบให้ดูนะครับคือเนื่องจากว่าเครื่องมันเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ อัตราเร่งมันจะค่อนข้างเหยียบแล้วก็ไวเลยถ้ารอบมันมาถึงนะมันเป็นรถยกสูงที่ไม่ได้ ใหญ่มากเกินไปนะครับทรงมันดูเพรียวนะครับผมเคยขับ CX-9 นะผมว่า CX-9 เนี่ยกำลังขับมันเลยนะครับได้7ที่นั่งด้วย เครื่องนะครับ ไหลดีเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ไหลใช้ได้เลยนะครับขับดีนะครับ ถ้าคุณขับไปเที่ยวต่างจังหวัดขับระยะยาวๆนะใช้ cruise control นะครับโอ้ผมว่าขับสนุกเลยนะครับมือหนึ่ง2 ล้านนะครับวันนี้ราคานะครับ 349,000 บาทครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ
Compact SUV นำเข้านะครับ จริงๆ Segment ของเขาเนี่ย ถ้าเทียบกับ SUV นะ อย่าง Honda ก็จะมี CRV มีแบรนด์อีกหลาย ๆ แบรนด์ที่ไม่ได้ประกอบในไทยนะครับ อย่างเช่น Toyota Harrier นะครับ แล้วก็ Nissan มี Nissan ตัวหนึ่งที่เป็น Nissan SUV เหมือนกันนะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้ ราคาเนี่ยมัน 2-3 ล้านตอนเอาเข้ามานะครับ ดังนั้นสมรรถนะทุกอย่างมันก็เลยดีกว่านะครับ มาดูภายนอกก่อน ภายนอกจริงๆเนี่ยมันก็จะเหมือนรุ่นพี่ตัวที่ผมเคยรีวิวคือ CX-9 นะครับ คือมันจะยาวแล้วก็ดูสูงกว่าเยอะนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น 7 ที่นั่ง กระจังข้างหน้านะ ก็จะเป็นความเหลี่ยมมนนำสไตล์ Mazda นะครับ แต่คันนี้สวยนะ คันนี้นะครับ รถไมล์แสนกว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ สีเดิมหมดเลย ไฟหน้านะครับ เป็นไฟลูกแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จงใจสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับว่านิ่งขนาดไหน เครื่องยนต์ของเขาเป็น MZR 2.3 DISI Turbo นะครับ เอาไว้ง่ายๆคือ 4 สูบเทอร์โบ 244 แรงม้านะครับ ถ้าเทียบ segment นะ นิสสันจะใช้เครื่อง 3.5 นะครับ จะ แรงกว่าแต่ 240 กว่าแรงม้านะครับ เครื่อง 2003 นะ เป็นเครื่องเทอร์โบแรงมากนะครับ ผมบอกงี้ เหยียบปุ๊บวิ่งเลยนะครับ แล้วอะไหล่ตอนนี้จริงๆอ่ะ ผมว่าอะไหล่หาไม่ยากนะครับ ร้านนำเข้าส่วนใหญ่ก็หาอะไหล่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ออนไลน์มันสั่งได้หมดนะครับ รถ body สวยๆเลยนะครับ คุณดูนะ ผมเปิดช้าๆให้ดูนะครับ ทุกอย่างเขาซ่อมมาบำรุงมาถึงนะครับ เข้าสู่ทุกระยะนะครับนี่กันชนยังไม่เคยถูกถอดเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับกันยนต์ ทุกอย่างเดิมๆรถถือว่าเครื่องสวยนะครับคุณต้องเข้าใจใน SUV 244 แรงม้าเนี่ยในตลาดหายากมากนะเพราะประกอบไทยเนี่ยไม่เกิน200ทั้งนั้นเลยนะครับราคาเท่านี้ตัวนี้เป็น SUV นะเป็นยกสูงนะครับถ้าคุณสังเกตนะมันจะมีพื้นที่เป็นรถยกสูงที่นุ่มนวลนะครับเน้นความสปอร์ตนะครับยางอ่ะได้จากโรงงานเป็นขอบ18รถคันนี้เป็นขับหน้านะมีให้เลือกทั้งขับ4และขับ2หน้านะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ รถเนี่ยจะให้ดูนะคันนี้สีสวยมากนะครับสีดำนะครับ ยางหลังอ่ะไม่เตี้ยมากนะครับเนี่ยเป็นของ Mazda หมดคุณดูนะ โช้คเข้าศูนย์ตลอดนะครับโช้ค Mazda คุณเห็นไหมคือหาสภาพแบบนี้ยากมากนะครับมันเป็นรถนำเข้าที่ออกมาเกือบ2ล้านกว่านะแล้วเข้าศูนย์ทุกระยะเลยมาดูข้างหลังครับข้างหลังเนี่ยตัว body มันจะลาดยาวลงมาแบบนี้นะครับ ไฟก็จะเป็นไฟเป็นวงกลมซ้อนกัน2อันนะครับท่อคู่ด้วย สีโดยรวมถือว่าสวยนะครับมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ เหมือนกับตัว Lexus หรือ Harrier เลยนะครับ SUV ข้อดีหนึ่งก็คือมันไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับผมบอกเลยไม่เป็นไฟฟ้าก็ดีนะคุณไม่ต้องซ่อมนะครับ เนี่ย คือรถคันนี้ผมบอกงี้สวยมาก คุณดูนะน็อตไม่เคยถูก แกะเลยนะครับรถ2มือเข้าศูนย์ตลอดนะครับเดี๋ยวในรถมีประวัติซ่อม อุปกรณ์ในนี้ก็ครบนะครับ นี่อุปกรณ์เก็บทุกอย่างนะครับ เนื่องจากอย่างนี้ SUV ส่วนใหญ่นะมันก็เพื่อความอเนกประสงค์นะครับตัวนี้มันสามารถพับได้เป็นเนี่ย เหมือนกับ Toyota Harrier เลยนะครับ เอาแต่ความรู้สึกผมนะผมพูดบนแฟกต์นะครับ ข้างหลังใหญ่กว่า Harrier นะครับและยาวกว่านะครับและสูงกว่าถ้าเทียบกับ Harrier Gen 2 นะในปี 08 เหมือนกันนะครับ ข้างหลังนี่ถือว่าสวยเลย นะครับ แล้วก็จริงๆถ้าอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบอย่างเดียวคือสเปคเครื่องก็แรงกว่า นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 2004 เนี่ยแรงม้าตัวนี้นี่ไป 240 กว่าแรงม้าเลยเดี๋ยวไปดูข้างในครับว่าข้างในน่าใช้ขนาดไหน ครับกุญแจเท่มากเป็นกุญแจแบบนี้นะ มี keyless คู่หน้าด้วยนะครับกด นี้ล็อกนะครับหรือจะปลดล็อกก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับปลดล็อกเรียบร้อยแล้วภายในสีดำถือว่าหรูหรา นะเป็นเบาะกำมะหยี่จริงๆมันมี2ตัวนะครับ แต่ผมว่าอย่างเงี้ยสวยแล้วสวยเลยนะอันนี้นะครับ จะเป็นแบต นะครับเป็นรถนำเข้านะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถกันดูก่อน โอเคกุญแจอยู่นี่นะครับ สามารถบิดหมุนได้เลยนะครับ แอร์เย็น ผมบอกอย่างนี้นะ คันนี้นะครับเป็นรถที่พร้อมใช้สภาพดีมากนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับรถ2มือไมล์180,000ผมบอกงี้ว่าเป็นรถ SUV ที่น่าใช้จริงๆนะครับคุณที่เทียบราคานะมือหนึ่งมัน2 ล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ 349,000 เองนะครับคุ้มสุดๆเลยมาดูออปชันกันนะครับเอาถ้าเทียบกับใน segment เขานะ ตัวนี้นะครับจริงๆมีตัวจอขวามือเป็น Cruise Control นะครับเนี่ยขึ้นกับลงนะครับเนี่ย on เนี่ย Cruise Control นะครับนี่จะเห็น Cruise Control นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นหน้าจอนะครับซึ่งก็มีระบบมัลติมีเดียครบทุกอย่างนะครับมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับตรงนี้จะเป็นกล้องข้างๆจออาจจะมีเลือนลางบ้างนะครับจริงๆซ่อมได้นะเราแนะนำให้ได้นะครับแต่ต้องรออะไหล่นิดนึงนะครับรถมัน10 กว่าปีแล้ว นะครับตัวนี้ traction นะครับคุณจอเยอะมากนะเครื่องเสียงดีมากนะครับจากเป็นรถเครื่องเสียงจากโรงงานที่ดีเลย Mazda นะครับในยุคนั้นจอจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอมัลติมีเดียของเขาต่างๆนะครับแอร์ โอเคตัวนี้นะครับเล่น FM นะครับ เล่นได้นะแต่ตัวนี้มันเป็นรถนำเข้านะครับช่วง range อาจจะ ต่างจากที่อื่นหน่อยนะครับ HD มีเสียง มีสามารถใส่ CD ลงไปในนี้ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวติด YouTube ติดลิขสิทธิ์นะครับขออนุญาต เครื่องเสียงเนี่ย disc นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบต่างๆของญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยทีวีนะครับโหลดคือเอางี้เครื่องคันนี้ใช้ได้หมดจริงๆใช้ได้ปกติเลยนะครับ มีฮาร์ดดิสก์ทุกอย่างได้ display เนี่ยปรับ audio ได้นะครับใช้ปรับจากตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยจริงๆสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะถ้าคุณคุยกับเขารู้เรื่องนะครับ แต่ผมคุยไม่รู้เรื่อง <laughs> คุยกับผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เลื่อน track ทุกอย่างตรงนี้นะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ AMB นี่น่าจะเป็นอุณหภูมิในนี้นะครับเนี่ย กด AMB จะบอกอุณหภูมินะครับ โอเค ผมว่าจริงๆคืออุปกรณ์ข้างในสวยงามมากนะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สามารถปรับมันเป็น6 speed ได้นะครับเนี่ย ปรับขึ้นลงได้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ที่ชาร์จนะครับคันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเขาเก็บทุกอย่างไว้ดีมากนะคุณนี้เบาะเดิมๆนะครับเพราะถามว่าเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้คือมันผ้าเบาะผ้าลายแบบนี้นี่คือมันทำไม่ได้นะครับ สภาพเบาะหลังก็สวยมาก สวยจัดเลย เล่มนี้นะครับ นี่ มีประวัติ service ครบนะครับนี่ เข้าศูนย์ตลอดนะครับเนี่ยคุณดูเนี่ยพระนครอุดมสุขนะครับ เข้า service ตลอดนะครับ การหา service ครบแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ายากมากนะคุณดูนะ เข้าศูนย์ล่าสุดนะครับเนี่ยเพิ่งเดือนปี22เองเป็นแบตยังเป็นแบตศูนย์เลยนะครับ คือสภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าเครื่องแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูครับข้างหลังนั่งสบาย
นะครับเนี่ยเปิดมาปุ๊บ
feeling นะความสูงนะครับผมรู้สึกว่ามันสูงกว่าตัว Toyota Harrier Gen 2 นะครับในเทียบคู่แข่งนะ โอเค เข้ามานั่งนะครับ ความกว้างเนาะผมว่า Harrier อาจจะทำได้ดีกว่านะ นี่ข้างหน้าคือผมก็ ปรับตามสไตล์ผมนะครับ คือเหลือนะไม่แน่นนะครับ แต่ความสูงเนี่ยผมว่าพื้นที่ตรงนี้สูงกว่า Harrier นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เข็มขัดนิรภัยของคนที่3นะครับ ผมว่าจริงๆเบาะนุ่มนะ แต่ก็มีหนึ่งอย่างก็คือปรับเบาะนะครับ ข้างหลังไม่ได้นะครับ แต่เครื่องเสียงมีครบนะครับ ข้างในถือว่าสูงเลย แล้วก็วิสัยทัศน์ตรงนี้มันก็จะกว้างมากนะครับ กว้างกว่า คู่แข่ง เดี๋ยวมาชมครับว่ารถรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่
โอเคครับได้เห็นสเปคและรายละเอียดของ Mazda CX-7 เรียบร้อยแล้วนะครับ รถตัวนี้เป็นรถ Mazda CX-7 ปี 2008 นะครับ รถพร้อมใช้รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ไมล์180,000เท่านั้น ใครสนใจครับ 0617456222 ครับ 0819082026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายใครสนใจก็อยากแลกอยากขายอยากฝากขายก็แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย